สวัสดีครับพี่น้องนะครับวันหยุดนะครับพี่น้อง สิบสี่ตุลานะครับ หยุดยาวแล้วก็ปิดเทอมนำนะพี่น้องลากลับบ้านมา เลี้ยงควายนะครับ ได้ปล่อยออกมาเลี้ยงหญ้าเด้นะครับพี่น้อง กับผอมเด้นะพี่น้องช่วงนี้ บ่ค่อยมีบ่งปล่อยนะครับ หนา เฮ็ดหน้านะพี่น้องกับค้างคอกก็มีเดินปล่อยอยู่ น้อยเดียวนะครับ เดี๋ยวรอ เกี่ยวข้าวแล้วนะพี่น้อง ราคาก็ ถูกลงหลายนะพี่น้องแต่ก็อดทนเลี้ยงนะครับ ก็จะมีหญ้าให้กินนะพี่น้องบ่ได้เดือดร้อนส่ำใดนะครับบ่ได้ซื้อให้กิน ก็ประหยัดลงไปหลายนะพี่น้อง มีปลูกหญ้าเพิ่มขึ้นมานะครับ ตะกี้มันก็ ช่วงหน้าแล้งได้ก็เสริมข้าวโพดสับนะครับช่วงหน้าฝนก็ต้องเสริมข้าวโพดสับนะครับเพราะว่ามัน ลำบากออกตัดหญ้าลำบากนะครับแต่นี่ก็มีปลูกหญ้าเพิ่มนะครับพี่น้อง ปลูกหญ้าก็จะประมาณ สามไร่นะครับพี่น้องสามไร่กว่านะครับ ที่เหลือก็เป็นหญ้าน้ำ คันเทนานะพี่น้องหัวไร่ไปหน้าพอได้ตัดให้กินนะครับ เมื่อใดฝนตกหนักก็กินฟางนะครับพี่น้อง เมื่อใดนั่นก็พอได้ตัดของเจ้าของให้กินนะครับ เมื่อใดแห้งๆอากาศดีๆก็ไปหาตัดตาม หน้าตามคันหน้านะครับ กินแป๊บเดียวก็อิ่มนะครับเนี่ย หญ้าตรงนี้เป็นหญ้าหลงนะครับหลงซูเปอร์แม็กนะครับ ปลูกไว้ก็ประมาณ ไร่หนึ่งได้นะพี่น้อง หญ้าหลงประมาณสามงานนะครับแล้วก็มีหญ้าขน หญ้าขนบ่มีขนนะพี่น้อง บ่คันบ่คายอีกประมาณงานหนึ่งนะครับ ฝั่งทั้งพุ่นก็ประมาณสองงานก็จะเป็น หญ้าในนะครับพี่น้อง หมองอ้อมลวดไว้นะครับไว้ตัดให้กินนะครับ แล้วก็มีหญ้าแพงโกลาอีกประมาณไร่กว่าๆนะพี่น้อง สิประมาณสามไร่นี่แหละนะพี่น้อง หญ้าปลูกไว้นะครับ ก็เอาใจซอยนะพี่น้อง เกษตรกรผู้เลี้ยงวัวเลี้ยงควายนะพี่น้องทุกคนเลยนะครับ ปัจจัยสำคัญนะพี่น้อง ก็คือต้องมีแปลงหญ้านะครับ ในการเลี้ยงนะครับ คันบ่มีแปลงหญ้าเนี่ย ไปหาตัดให้กินนี่ลำบากนะพี่น้อง มันจะท้อก่อนนะครับ มันจะเป็นการเลี้ยงที่บ่มีความสุข การเลี้ยงเลี้ยงที่เมื่อยนะพี่น้อง ถึงราคาเป็นจั่งซี้นำนะครับ แฮ่งสิลำบากนะครับ แล้วก็ ผู้ใดซื้อให้กินนี่เจ๊งแน่นอนนะพี่น้อง เจ๊งแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ช่วงนี้นะครับ ช่วงราคาแพงๆซื้อให้กิน แต่ได้ขายแพงก็ยังพอมีกำไรนะครับ หรือจับมาขายไปซื้อข้าวโพดซื้อหญ้าให้กินก็ยังพอมีกำไรนะครับ แต่ซุมื้อนี้นี่ฝืดนะครับพี่น้อง เงินฝืดการซื้อการขายก็ฝืดนะครับ บ่ค่อยมีการซื้อนะครับ มีแต่การขาย ราคาก็ตกนะครับ สนุกนะครับ ผู้ซื้อก็สนุกกดราคาเอานะครับพี่น้อง ก็ต้องสู้นะครับ สำหรับคนที่อย่างผมนี่เจ็ดปีแล้วนะพี่น้อง ปีนี้ปีที่เจ็ดที่แปดนะครับ ตั้งแต่ปีหกศูนย์นะครับ แปดปีนะครับ ตั้งแต่รับราชการทหารนะครับ ก็เริ่มเลี้ยงเลยนะครับ ลงทุนก็ตอนนั้นประมาณ ประมาณเดี๋ยวซื้อมาสองแม่ แม่ละแสนนะครับ แล้วก็อีกแม่หนึ่งเจ็ดหมื่นกว่าแม่ลูกนะครับ สี่ตัวนะพี่น้อง ประมาณสองแสนนะครับ เฮ็ดคอกเฮ็ดหยังตอนนั้นก็เฮ็ดมาเทื่อละน้อยนะครับ เทื่อแรกก็ <coughs> เริ่มมาตีไปกลมๆสามแสนนะพี่น้องทุน ตั้งแต่ปีหกศูนย์นะครับ ซื้อตอนนั้นผมก็ว่าซื้อ ซื้อได้ถูกอยู่นะครับพี่น้อง ให้มองกับทางอื่นนะครับ ทางอื่นเกรดเดียวกันนี่ราคาสูงกว่าแสนกว่าสองแสนนะครับ แต่ถ้ามาเทียบกับตอนนี้ก็ถือว่าถูกราคาต่ำกว่าที่ซื้อตอนนั้นอีกนะครับ ก็เป็นเรื่องปกตินะครับพี่น้อง ลงทุนประมาณสามแสนนะครับ เลี้ยงมาเรื่อยๆนะครับ แปดปีนะพี่น้องก็ได้ขายไปประมาณหนึ่ง สอง สาม สี่ตัวนะครับ ประมาณสี่ห้าตัวนะพี่น้อง ห้าตัวขายตัวละห้าหมื่นไปประมาณสามตัวนะครับ แล้วก็ตัวละหมื่นกว่านะครับ ที่เพิ่งขายไปแล้วก็ตัวสามหมื่นนะครับพี่น้อง ก็ประมาณแสนแปดแสนเก้านะครับ ที่ขายไปแล้วนะครับ ก็ถือว่าได้ทุนนะครับพี่น้องคืนมาใช้จ่ายนะครับแต่ก็เหลือควายอีกตอนนี้ยี่สิบสามตัวนะพี่น้อง เพิ่มมายี่สิบตัวนะครับแปดปี แล้วก็เทิงขายไว้นำอีกสี่ตัว แล้วก็เทิงเลี้ยงก็ตามธรรมชาตินะพี่น้องบ่ได้ลูกปีละตัวหรอกนะครับ เพราะว่าเราเลี้ยงธรรมชาตินะครับ การดูแลเราก็อาจจะบ่ได้ดีดีพอนะครับพี่น้องก็ตามมีตามเกิดนะครับพี่น้องตามมีตามเกิดต้องบอกวางสีเลยนะครับ ลำบากปานใดนะครับก็บ่บ่ทิ่มนะครับพี่น้องต้อง ต้อง โชคดีนะครับผมโชคดีที่มี แม่ผมที่คอยสู้ให้นะครับอยู่เมืองเลยนะครับแล้วก็ย้ายมาเลี้ยงอยู่สารคามก็ มีพ่อเฒ่ากับแม่เฒ่านะครับพี่น้องที่สู้ให้นะครับคันบ่ซั้นก็จะ ได้ขายเบิดตั้งแต่โดนแล้วนะพี่น้องตั้งแต่ ปี หกสองแล้วนะพี่น้องหกสองหกสามนะครับ คันบ่ซั้นน่าจะได้ขายแต่พูดแล้วนะพี่น้อง ขายตอนนั้นก็โอ้ได้หกเจ็ดแสนอยู่นะพี่น้องแปดตัวเก้าตัวนะครับ ช่วงนั้นกำลังแพงเลยนะครับ แต่ก็คิดว่าจะเลี้ยงนะครับเพราะว่ามัก สิถูกสิแพงก็ยามมันนะครับพี่น้องแต่ อยากเลี้ยงนะครับเฮา มัน เรื่องเงินก็ส่วนหนึ่งแหละนะครับพี่น้องแต่มันก็บ่ทันได้ สำคัญไปกว่าการที่อยากเลี้ยงควายในตอนนั้นเที่ยนะครับ ตอนนี้ก็ยัง ยังอยากเลี้ยงอยู่นะครับพี่น้องคันบ่ซั้นก็จะขายถิ่มไปแต่โดนแล้วล่ะนะครับ โอ้ลำบากนะพี่น้องคอกแรกที่ซื้อมาเป็นงัว เออเป็นควายไอ้ ควายเนื้อควายบ้านธรรมดานี่แหละนะครับพี่น้องสังกะสีสี่ห้าแผ่นนะพี่น้องเสาสามต้นนะครับ ต้นที่สี่ตีใส่กับต้นยางนะพี่น้อง แล้วก็ย้ายคอกมาเรื่อยๆปรับเฮ็ดใหม่สองสามเที่ยนะครับอยู่เมืองเลยนะครับ แล้วก็ย้ายมาสารคามก็เอามาไว้ใต้ทุนเหล้านะครับพี่น้อง เหล้าก็บ่ได้ถือว่าใหญ่นะครับเอาไว้ใต้ถุนเหล้านะครับพี่น้อง โค่นจมจนฮอดท้องนะครับ ทั้งขี้ตมบ่มีหม้องปล่อยนะพี่น้อง ขี้ตมนะครับแล้วก็ เลี้ยงอยู่แต่ในบ้านนะครับ ขังคอกตัดหญ้าให้กินนะครับ มาก็มาเอาไว้นานะพี่น้องไว้นาก็เริ่ม ดีขึ้นกว่าอยู่บ้านแน่นะครับมีคอกเก่านะครับแล้วก็เริ่ม ขุดสระถมดินขยายคอกออกมานะครับ จนมาฮอดซุมื้อนี้ก็ได้คอกถือว่าคอกใหญ่แหละนะครับพี่น้องยาวเลยล่ะนะครับ แล้วมีควาย ยี่สิบสามตัวนะพี่น้อง พ่อกับแม่เลี้ยงกันสองคนละนะครับ ประจำก็ถือว่า ตะกี้บ่ทันได้ปลูกหญ้าก็ลำบากนะพี่น้องไปหาตัดหญ้าตามคันนา ผู้ใดบอกไปตัดก็ไปนะครับ พี่น้อง แบกจากคันนาเสือสิมาฮอดรถนี่โอ้ไกลนะพี่น้องบางเที่ยไปกลับเป็นกิโลนะครับ มันตัดมันก็ไกลไปเรื่อยนะพี่น้อง จอยๆนี่เลี้ยงลูกนะครับ แล้วก็เริ่มมาปลูกหญ้านะครับ เริ่มขอให้ปลูกหญ้า เพิ่มเพื่อ ช่วงจำเป็นนะครับ พี่น้องบ่ได้ไปตัดไกลมีหญ้าของเจ้าของนะครับ บ่ได้แบกไกลนะครับ แล้วก็มีแปลงปล่อยพอได้ปล่อยยามมื้อสำคัญมื้อมีธุระนะพี่น้อง เพื่อมีธุระนะครับก็บ่ต้องไปตัดหญ้าตัดหยังนะครับปล่อยเข้าแปลงเลยนะครับ พอได้ไปหันไปหนีได้นะครับพอครึ่งมือหรือมือหนึ่งจังซี่นะครับ หรือตัดหญ้าเตรียมไว้นะพี่น้องเอาหญ้าให้กินนะครับ ยามมื้อเช้าก็เอาหญ้าให้กินกินหญ้าแล้วก็เอาฟางทิ่มไว้ให้นะครับ เจ็ดแปดโมงแล้วนะครับพี่น้อง เอาน้ำใส่ให้แล้วนะครับมาอีกเที่ยก็สี่โมงแลง บ่ายสามครึ่งสี่โมงแลงนะครับมาเอา ตัดหญ้านะครับหรือเมื่อยก็ปล่อยลงแปลงนะครับ ตัดหญ้าเตรียมไว้นะครับ มันก็จะสำบายนะครับกว่าจะมาฮอดซุมื้อนี้ได้ก็อู้ลำบากซุมื้อนี้ก็ยังลำบากอยู่แต่ก็ดีขึ้นกว่าเก่านะครับผม ก็ หลังจากปีที่ นี่ไปนะครับพี่น้องที่แปดเขาปีที่แปดก็ เริ่มทยอยขายแล้วนะครับมีมีควายสิขายอยู่ ตัวผู้เฉพาะตัวผู้ก็มีตัวหนึ่งนะครับตัวช่วงนี้นะครับอายุ สามปีแล้วนะครับเป็นลูกแก้วฟ้านะครับแล้วก็มีตัวผู้น้อยที่ออกมา สี่ตัวนะครับชุดนี้ไล่ๆกันนะครับ ปีหน้าก็จะมีควายขายอยู่ประมาณชุดตัวผู้นี่สี่ตัวนะครับแล้วก็มีชุดผู้ใหญ่อีกตัวหนึ่งนะครับ แล้วก็จะมีตัวเมียนะครับตัวเมียที่ พ่อแบ่งได้ก็มีนะครับเนี่ยรุ่นลูกเฮาเฮาก็ต้องแบ่งนะครับพี่น้อง มีอยู่สามสี่ตัวเลยล่ะนะครับ พอเฮา ก็เริ่ม ดึงทุนคืนแล้วนะครับต่อไป ก็ถือว่าเขาช่วง ช่วง แรกๆเนี่ยห้าปีแรกเนี่ยบอกได้เลยว่า ช่วงคนเลี้ยงควายอีหลีนะพี่น้องบ่ว่าจะเป็นเลี้ยงงัวเลี้ยงควายนะครับ เป็นช่วงที่เฮาเนี่ยหาเลี้ยงมันอีหลีนะครับ พอหลังจากปีที่ห้าไปนะครับควายก็เริ่มเลี้ยงตัวมันได้นะครับขายก็เริ่มซื้อฟางนะครับเริ่มมาเป็นค่าใช้จ่ายค่ายา พอเหลือให้กับคนเลี้ยงพอได้ใช้นะครับ หลังจากนี้ไปก็เริ่มแล้วล่ะครับ ควายเลี้ยงตัวมันเองได้แล้วก็เลี้ยง เจ้าของคนเลี้ยงได้นะครับก็ถือว่า ประสบความ สำเร็จในระดับหนึ่งนะครับพี่น้อง ก็ถือว่าเป็นอาชีพ เสริมได้นะครับพอระบบมันลงโตนะครับทุกอย่าง ลงโตลงอย่างใดมันก็จะเริ่มสบายสบายขึ้นนะครับ ส่วนราคาจะถูกจะ สูงจะลงนะครับพี่น้องก็บ่มีปัญหาเพราะว่า หลังจากนี้ถ้าเราขายได้ทุนเราคืนหมดแล้วเราก็บ่ได้ลำบากนะครับต้นทุนเราก็บ่สูงนะครับ เราอาจจะขายได้ตัวละหมื่น หมื่นห้านะครับพี่น้อง ทุนเราแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะก็ หมื่นหนึ่งก็สองพันนะครับพี่น้องกำไรก็ตัวละ แปดพัน นะครับ หรือหมื่นห้านะครับขายได้ตัวละหมื่นห้ากำไรก็ตัวละเอ้ยทุนก็ตัวละ สามพัน นะครับต่อปีนะครับในการเลี้ยง ก็ประมาณนั้นนะครับพี่น้อง ก็มีค่ายาถ่ายพยาธิบำรุงนะครับพี่น้อง วัคซีนนะครับ สำคัญนะครับพี่น้องค่าน้ำเชื้อก็ มีนะครับพี่น้อง นิดหน่อยนะครับแต่ผมก็จะ ถึงพอคุ้มฝูงถึงน้ำเชื้อนะพี่น้องผสมกัน นะครับเพราะว่า ทับแต่ผสมเทียมกับบ่ไหวนะพี่น้องต้นทุนสูงเสียเวลานะครับ ปัญหาหลายอย่างนะพี่น้อง ก็เป็นแนวทางนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผม ผู้ใดสนใจครีมศูนย์เขาก็มีนะครับขวดละสองร้อยสี่สิบบาทนะครับแล้วก็มียาถ่ายพยาธิแบบลาดหลังนะครับคาร์โบมอกนะครับพี่น้องขวดละหนึ่งร้อยบาท กำจัดพยาธิภายนอกภายในได้สบายนะครับแล้วก็มี ยาไล่แมลงดอมานะครับขวดขนาดหนึ่งร้อยซีซีนะครับขวดละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทรวมส่งนะครับพี่น้อง มีบริการปลายทางนะครับสนใจก็ติดต่อได้นะครับเดี๋ยวลากันไปก่อนนะครับพี่น้องสวัสดีครับ